แล้ววันนี้เจออาจารย์แม่ด้วยเป็นยังไงบ้างเจอกายสังขารพระมารดา
ก็รู้สึกว่า ใช่ใช่ แบบปิติมากแบบรู้สึกแบบดีใจดีใจแบบดีใจมากๆค่ะแล้วรู้สึกว่าเราได้มาแล้วเราปลดล็อกอะไรหลายอย่างแล้วรู้สึกว่า
เหรอ อืม อืม
เออเนี่ยมันคือแบบบารมีคือมันอาจจะเป็นแบบเออสิ่งที่เราทำมามันรู้สึกแบบว่า คือ บุญที่เราทำมาเราเออครั้งหนึ่งเราได้มาเจอนะครั้งหนึ่งที่เราใช่ใช่
เหรอโอ้
คือหนูรู้สึกว่า
คิดว่าเป็นบุญเลยใช่ไหม
ใช่หนูว่าเป็นบุญหนูที่แบบว่าเออบางทีหนูแบบ
โอ้สาธุเลยลูกขอบคุณมาก
คือยังไงอะหนู ไม่คิดว่าแบบว่าหนูดูแลพ่อแม่หนูดูแลแบบครอบครัวอะไรเงี้ยหนูคิดว่าเอออาจจะเป็นบุญที่หนูแบบว่ากตัญญูหรือเปล่าที่หนูได้มาเจอพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม โอ้
ใช่
โอ้สาธุเลยเนาะบอกว่าเป็นบุญมากๆสาธุนะที่ได้เจอกัน
ใช่ค่ะ
สาธุในศรัทธาแล้วก็เป็นลูกของพระแม่อุมาพระแม่กาลีนะลูก เชื่อมั่นนะวันนี้ได้รับคำชี้แนะ ได้รับพรแล้วก็ได้เหมือนมีอะไรที่เราอยู่ในใจเราได้เจออาจารย์แม่เจอกายสังขาร
ใช่ค่ะ
พูดแบบว่าโอ้โหแบบมีบุญที่ได้เจออาจารย์แม่ <laughs> ได้เจอพระมารดาเจอกายสังขาร ขอบคุณมากๆที่พูด แบบว่าจากใจแล้วก็ด้วยศรัทธา วันนี้เจอกันแล้วเป็นยังไงสัมผัสพลังได้ไหม
ที่สุดค่ะเหมือนแบบมันมาจากข้างในแล้วหนูแบบว่าใช่มันมาจากข้างในแล้วหนูรู้สึกว่ามันควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆนะหนูควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วหนูแบบไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนใช่ค่ะ
นะ ได้ปลดล็อก อืม
ใช่แล้วทีนี้แบบมันมามันเหมือนค่าหลายครั้งแล้วมันเหมือนว่าเออครั้งนี้มันมาแล้วมันถูกจังหวะจริงๆจริงๆหนูจะไม่มาแล้วค่ะคือแบบ
นะ ได้เจอ เออ
ปัญหาในหลายๆอย่างแล้วหนูแบบมัน
เนอะ ลูกเชื่อไหมเชื่อว่าท่านดลจิตดลใจไหมเพราะว่าจริงๆอาจารย์แม่จะมาเมื่อวานแล้วก็เลื่อนมาเป็นวันนี้
คือ ใช่ใช่ค่ะแล้วหนู
โอ้เนอะ
เหมือนประมาณตอนแรกคือหนูพาน้องสาวมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวานใช่ค่ะแล้วหนูก็แค่มาไหว้แค่เนี้ยหนูเดินมาไหว้ตรงเนี้ยแล้วหนูก็ไหว้ไหว้แล้วทีนี้ก็
อืม เหรอ เหรอ
ใช่ค่ะแล้วน้องหนูก็ไปทำงานตั้งแต่เมื่อวานก็คือเขามาเมื่อวานแล้วก็กลับเมื่อวานใช่ค่ะแล้วที่
เออ แล้วก็มาอีกโอ้นะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้
ดูสิ
หนูก็บอกว่า แม่แม่รู้ไหมว่าที่เนี่ยมีพระแม่อุมาแม่ก็บอกว่า 10 ปีไม่เคยรู้เลยนะว่ามีอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยแม่ลองมาแล้วตอนเช้าหนูก็ตอนแรกจะพาแม่ขับมาใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนมันมีปัญหาที่บ้านเนาะหนูก็เลยแบบว่าเออแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวแม่อยู่นี่แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็เดี๋ยวหนูบอกว่าอยู่ตรงไหนแล้วแม่ก็มานะอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ อืม
แม่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวมาด้วยกันมาด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ
ก็ได้มาแล้วก็ได้เจอพระแม่ที่
นะสาธุ สาธุสาธุ สำเร็จนะเชื่อมั่นได้พลังไหมได้พลังไหม
สุดๆค่ะ
สุดๆนะ
มี
สาธุนะ
มีพลังไปทำงานแล้ว
อยากบอกทุกคนมาว่าใครอยากมาไหว้ที่นี่เป็นยังไง
ก็อยากให้ลองเปิดใจค่ะคือมันไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ ศรัทธาคือเราศรัทธาแล้วเราแบบลองเปิดใจสักครั้งแล้วเราจะรู้สึกว่า มันปลดล็อกนะอะไรเงี้ยค่ะลองดูลองเหมือนหนูก็ไม่ได้เชื่อแบบหนูไม่ได้แบบมาแล้วเชื่อเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็แบบเปิดใจแล้วมันไม่เสียหายค่ะลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งใช่ใช่เชื่อในพลังค่ะค่ะ
เชื่อในพลังท่านเนาะ สาธุนะสำเร็จสำเร็จนะ สำเร็จนะลูกแล้วเจอกันแล้วแอดด้วยนะ
ได้
ไป